สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ตอนกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับในคลิปนี้นะเราก็มาอยู่กันในคอนเทนต์ของ Ayato ยังคุ้มเปิดอยู่ไหมหลังจากที่ Neuvillette เข้าเกมมานะครับเรียกได้ว่าเป็นปัญหาที่ค่อนข้างจะชั่งใจกันหนักพอสมควรนะครับคนที่อวย Ayato แต่ว่ายังไม่มี Ayato เนี่ยก็คงจะอยากเปิดกันพอสมควรนะครับแต่ว่าก็อาจจะลังเลว่าเอ้ยเราเปิดมาเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่ามันมีอะไรที่มันพอจะเหนือกว่า Neuvillette บ้างไหมในคลิปนี้อาจจะเป็นคำตอบให้คุณได้ครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันครับผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง Richman Shop เป็นร้านรับเติมเกมในราคาถูกบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน สะดวกปลอดภัยคุ้มกว่าเติมเองแน่นอน แถมยังสามารถเติมได้หลายเกมแล้วก็หลายแอปพลิเคชันมากๆอีกด้วยโนหนึ่งเรื่องเติมเกมต้อง Richman Shop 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 ก่อนอื่นผมว่าเรามาพูดกันถึงข้อดีของ Ayato กันก่อนละกันนะครับ ด้วยความที่ว่า Ayato เนี่ยครับมันเป็นตัวละครที่สามารถเคลือบธาตุให้กับตัวเองได้นะครับ ก็คืออ่าเราสามารถเคลือบธาตุไปที่อาวุธของ Ayato ได้แล้ว Ayato เนี่ยเป็นตัวละครที่ถือดาบสั้นนะครับ เพราะฉะนั้นในตัวของ Ayato จะสามารถแปะน้ำได้ค่อนข้างที่จะถี่พอสมควรนะครับ แต่ว่าในเรื่องของความถี่ในการแปะน้ำเนี่ยหรือว่า ไอ ซี ดี เนี่ยจะไม่สูงเท่ากับพวกตัวละครอย่างนายน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเอาเรื่องของการแปะน้ำเพียวๆเนี่ยผมคิดว่าเวลาเล่นตี้เนชั่นเนี่ยอาจจะแปะน้ำไม่ทันนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเวลาใส่จะต้องใส่ทีมที่มีตัวของการตัวละครธาตุน้ำไปอีกตัวหนึ่งอ่าอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกข้อหนึ่งที่ผมคิดได้นั่นก็คือในเรื่องของความหลากหลายในการจัดทีมของ Ayato มันสูงมากๆนะครับ เพราะว่าตัวของ Ayato เนี่ยนอกจากจะเป็น main ดี พี เอส ได้แล้วเนี่ยครับ ulti ของเขายังเป็นในส่วนของ sub ดี พี เอส ได้ด้วย ในกรณีที่คุณสามารถวน ulti เขาได้นะครับ ซึ่งใช้พลังงานธาตุตั้ง แปดสิบ โคตรเยอะนะครับ เยอะมากจริงๆนะครับ แต่ว่าก็แลกมากับการที่มันสามารถแปะน้ำเป็นวงกว้างพอสมควรได้ สิบแปด วินาทีนะครับ แต่ว่ามี cooldown อยู่ที่ ยี่สิบ วินาที หมายความว่าจะมีช่วงเวลาประมาณ สอง วินาทีที่เราไม่สามารถแปะน้ำได้นะครับ แต่ไม่เป็นไร ถ้าคุณวน ulti ได้มันก็กลายเป็น sub ดี พี เอส ได้นะครับ ในส่วนของ Ayato เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่ว่ามันสะดวกในการจัดทีมมากขนาดนี้นะครับ มันเลยเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมคิดว่าผู้เล่นใหม่ค่อนข้างจะน่าสนใจที่จะเปิดเพราะว่ามันเล่นได้หลายทีมนะครับ เราก็เลยจะแบบว่าเออด้วยความที่มันเล่นได้หลายทีมมันแหละตัวละครเราน้อยใช่ไหมผู้เล่นใหม่แบบว่ามีตัวละครไม่กี่ตัวบางคนมี สิบ ตัว สิบเอ็ด ตัว สิบห้า ตัวแล้วแต่นะครับว่ามีกี่ตัวตัวของ Ayato เนี่ยสามารถไปได้หลายทีมมากๆนะครับก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่คุณสามารถเอาไปเล่นได้ตั้งแต่ต้นเกม แต่ skill ดีขนาดนี้แต่ตัวละครนี้ครับดันเป็นตัวละครที่เกิดในอินาซึมะครับผิดที่ซะงั้นคือด้วยความที่ว่าอินาซึมะเนี่ยเผื่อผู้เล่นใหม่อย่าไม่รู้นะครับว่าเราจะไปเมืองนี้ได้เราต้อง เอ อาร์ ประมาณ สามสิบ กว่าๆนะครับและทำ quest ในเรื่องของลีเย่จบ เราถึงจะสามารถไปอินาซึมะได้ ต่อให้คุณมีฟูรินะเดินข้ามทะเลไปคุณก็จะโดน warp กลับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีแค่ทางเดียวคือคุณต้อง เอ อาร์ สามสิบ กว่าๆนะครับและถึงตอนนั้นเนี่ย คุณก็จะเพิ่งปั้น Ayato ได้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าในในระหว่างทางเนี่ยคุณจะต้องแบบว่านั่งปั้นตัวละครสี่ดาวหรือแล้วแต่คุณนะว่าเจอแบบได้ตัวละครอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยระหว่างทางอะเนาะกว่าจะได้ปั้น Ayato นะครับก็นานพอสมควรเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่มีข้อดีแต่นั้นเกิดผิดที่ซะงั้นนะฮะทีนี้เรามาเทียบความคุ้มค่าของการเปิด Neuvillette กับ Ayato กันดีกว่านะครับซึ่งผมจะเทียบคร่าวๆแล้วกันเนาะแบบว่าพวกระยะการโจมตีนู่นนั่นนะครับอ่ะไหนๆก็พูดถึงระยะการโจมตีแล้ว เริ่มจากระยะการโจมตีเลยครับ Neuvillette ชนะแน่นอนครับเนื่องจากว่ามีระยะการโจมตีที่ไกลนะครับนอกจากนี้เนี่ยตัวของ Neuvillette เนี่ยครับยังสามารถทำเป็นท่าเฮลิคอปเตอร์เพื่อที่จะปั่นมอนรอบตัวแบบว่าสบายๆได้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าไม่จำเป็นต้องใช้ตัวรวบด้วยซ้ำนะครับเป็นตัวละครที่ระยะการโจมตีเนี่ยกว้างกว่าที่เห็นนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นเลเซอร์ตรงไปด้านหน้าแต่เราสามารถหมุนมันได้นะครับเพราะงั้นเนี่ยการหมุนก็ถือว่าเป็นระยะการโจมตีของเขาด้วยเหมือนเป็นตัวละครที่เอา ulti การยูมากางแต่เป็นธาตุน้ำและ damage แรงกว่ามากนั่นเองครับพูดถึง damage เปรียบเทียบกันเรื่องที่สองครับนั่นคือเรื่องของการทำ damage แน่นอนเขาบอกว่า Neuvillette ชนะอีกแล้วครับการแปะน้ำ Neuvillette ครับอ่ะทำไมการแปะน้ำผมถึงให้ใช่ไหมถึงแม้ว่า ไอ ซี ดี ของ Neuvillette กับ Ayato มันจะเท่ากันเนี่ยครับแต่ว่า Neuvillette เป็นตัวละครที่สามารถใช้เทคนิคหมุนกล้องรัวๆอย่างนั้นนะนะหมุนกล้องรัวๆแบบที่คุณเห็นในคลิปนะครับเพื่อที่จะแปะน้ำให้กับศัตรูทั้ง map ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องรวบเพราะฉะนั้นผมเลยให้ภาษีในเรื่องของการแปะน้ำดีกว่าพอสมควรนะครับแต่ว่าแน่นอนถ้าเกิดว่า Ayato มันมีตัวรวบที่ดีอย่างเช่นมีเวนติอะไรอย่างเงี้ยมันก็พอจะแปะน้ำเทียบเท่ากับ Neuvillette ได้แต่ว่ากว่าจะรวบเสร็จกว่าจะอะไรเสร็จ Neuvillette น่าจะฉีดเลเซอร์หมดห้องไปแล้วนั่นแหละครับเพราะงั้นผมก็เลยให้การแปะน้ำของ Neuvillette เหนือกว่านั่นเองความง่ายในการปั้นตัวละครครับแน่นอนว่าต้องเป็น Neuvillette ครับเนื่องจาก Neuvillette เนี่ยเติบโตเป็นค่าความแรงคิมีอาวุธประจำตัวเป็นความแรงคิและมีเซต artifact เป็นอัตราคิ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับมาถึงก็มีความแรงคิเป็นร้อยอัตราคิเกือบหกสิบกันโดยที่ไม่ต้องปั้นอะไรสักอย่างแล้วนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่สุดจริงๆแถมยังไม่ต้องใช้ค่า เอ ที เค ด้วยนะครับตัวละครอย่าง Neuvillette เนี่ยใช้แค่ในส่วนของค่า เอช พี โบนัสน้ำก็ไม่ต้องใช้นะครับสำหรับคนที่มีคาซึฮะนะแต่ถ้าเกิดไม่มีคาซึฮะก็ต้องใช้โบนัสน้ำนะครับถึงจะแรงเนาะเป็นตัวละครที่ดีต่อผู้เล่นใหม่ก็คือหมายความว่าผู้เล่นใหม่สามารถปั้นได้แน่นอนครับผมว่า Neuvillette ชนะอีกแล้วครับเนื่องจากว่าเราสามารถ warp ไปเมืองน้ำตั้งแต่ เอ อาร์ ต้นๆได้เลยครับมันไม่จำเป็นที่จะต้องรอ เอ อาร์ สามสิบ เพื่อทำ quest ที่จะไปอินาซึมะนั่นเองฮะเรื่องต่อมาครับผมคือเรื่องของการสำรวจ map แน่นอนครับผมว่า Neuvillette ชนะอีกแล้วครับเนื่องจาก Neuvillette เนี่ยครับเขาสามารถลอยบนน้ำได้ตั้งแต่หกวินาทีไปจนถึงประมาณสิบสองวินาทีกันเลยทีเดียวนะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่กลุ่มดาวไหนของ Neuvillette นั่นเองซึ่งจริงๆตัวของ Neuvillette เนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้แค่ในส่วนของการข้ามน้ำข้ามทะเลเฉยๆนะครับเราสามารถใช้ขึ้นเขาที่เราเนี่ยค่อนข้างขึ้นลำบากได้นะครับแต่ว่าเราใช้ Neuvillette ไหลขึ้นเขาไปได้เลยเนาะและต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของความหลากหลายในการจัดทีมนะครับที่เราเอามาเปรียบเทียบผมคิดว่า Ayato เนี่ยมีความหลากหลายของทีมที่สูงกว่า Neuvillette เพราะงั้น Ayato ชนะครับบางคนอาจจะเถียงว่าเอ้ย Neuvillette มันก็ใส่ทีมได้เยอะเหมือนกันนะทีมสายฟรีก็มีอย่างเช่นใส่ไลลาซูโคสเลเซอร์เข้าไปอย่างเงี้ยมันก็สามารถเล่นได้แล้วใช่ไหมแต่จริงๆที่ผมจะสื่อก็คือ Neuvillette มันไม่ต้องใช้ทีมมันก็ผ่าน Abyss แล้วครับเพราะงั้น การจัดทีมเลยให้ Ayato ชนะแล้วกันนะครับเพราะว่า Neuvillette ไม่ต้องใช้เนาะ ผมว่าเราเลิกเปรียบเทียบกันดีกว่านะครับก่อนที่ Ayato ของผมจะดูแย่ไปมากกว่านี้อีกนะหากคุณกำลังมองหาร้านขาย ไอ ดี reroll คุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีประกันยาวๆตลอดชีพผมขอแนะนำร้านดีๆอย่างอาร์เคดครับเขาเป็นร้านขาย ไอ ดี reroll และ ไอ ดี เริ่มต้นห้าดาวเพชรเยอะหลากหลายราคาและมีประกันถาวรตลอดชีพเด็ดทุกการสุ่มโนหนึ่งทุกราคาสายกาชาอย่าพลาดนะครับ เอาจริงๆแล้วสำหรับใครที่อยากจะเปิด Ayato นะครับอันนี้คือเราจริงจังแล้วเนาะ Ayato เนี่ยเป็นตัวละครที่ถามว่าคุ้มเปิดไหมส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเกิดคุณต้องใช้เงินกดมันไม่คุ้มครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายฟรีตัวของ Ayato มันก็ยังเล่นได้อยู่เป็นตัวละครที่คุณสามารถเอาไปเดินโลกได้จบบิทได้เหมือนกันการที่ตัวละครอย่าง Ayato เนี่ยจะไม่ได้ดีเท่า Neuvillette มันไม่ได้หมายความว่าตัวละครตัวนี้มันแย่ลงนะครับคือมันเป็นตัวละครที่เก่งเท่าเดิมเว้ยแค่มันมีตัวละครที่เก่งกว่าโผล่มาเฉยๆนะครับเพราะงั้นการเปิด Neuvillette ไม่ใช่เรื่องแย่คุณสามารถใช้มันจบ Abyss ได้เหมือนกันครับและที่สำคัญเราก็ปฏิเสธไม่ได้ด้วยครับผมว่าตัวละครอย่าง Ayato เป็นตัวละครที่หล่อจริงๆครับเพราะงั้นเนี่ยใครอวยก็เปิดครับใครไม่อวยก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับเป็นตัวละครที่แล้วแต่คนจริงๆมันเป็นไอเดียของคุณก็คือเป็นการตัดสินใจของคุณอยู่แล้วนะครับไม่มีใครห้ามคุณได้เกมนี้เป็นเกมเล่นคนเดียวเนาะเพราะงั้นถ้าเกิดอยากเปิดก็เปิดได้เลยครับไม่มีใครว่าอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราเทียบจากความคุ้มค่าโดยไม่สนความอวยแล้วก็ Neuvillette ก็ชนะอยู่ดีครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบได้ก็อย่าลืมที่กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปกด sub ขอให้ได้ตัวหน้าตู้ในสิบโร
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo, I got nothing else that I can withdraw. Run out the door, I shine my wrist.